ครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาใหม่นะครับ ผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าใครพลาดคันนี้นะครับ แบบสวยมากๆนะครับ รถเป็นคูโบต้านะครับ รุ่น L3608SP ผมเพิ่งได้มานะครับ เพิ่งลงรถสไลด์มาเมื่อกี้นะครับ ผมเอามาวางไว้ที่สาขาใหม่นะครับ รถเดิมๆนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับ อันนี้คือไม่ทันได้ล้างนะครับ มาร์คเดิมๆคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ 2,229 ชั่วโมง ไมล์ทำงานแท้นะครับ รถจดทะเบียนปี 59 นะครับ เจ้าของใส่กัน มือจับมาให้เรียบร้อยนะครับ มีลังเครื่องมือมาพร้อมนะครับ มาพร้อมกับผานพรวนนะครับ5ใบ22 นิ้วนะครับ รหัสผานเป็น 225 EPO รถถือว่าแห้งดีครับมีทำไร่มีลงนาบ้างนะครับ รถตัวนี้เป็นรถไร่นะครับ มาจากทางอำเภอนาคูนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ยางถือว่าอยู่ที่สภาพ 85% นะครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้น ใครสนใจนะครับ คันนี้ราคา 340,000 บาทนะครับ 340,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ให้ช่างเงินนะครับเดินหน้าถอยหลังให้กับลูกค้าได้ชมกัน รถสวยๆนะครับ การันตีนะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สภาพ 95% นะครับ รถใช้งาน 7 ปีสภาพได้ถือว่าสภาพนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ควันไม่ไหลนะครับ โอเค เปิดดูเครื่องยนต์หน่อยครับ เปิดดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับ อันนี้กาดหน้านี่ลูกค้าน่าจะทำมาเองนะครับ เปิดเครื่องยนต์หน่อยครับ เปิดยังไม่ได้เปิดได้เลยพี่เงินกดฝากระโปรงลงหน่อยนึงยก โอเค นี่ครับกาดหน้าลูกค้าทำมีเดินไฟมาด้วย เปิดน้ำหม้อน้ำหน่อยครับ เปิดน้ำหม้อน้ำหน่อย ไม่ดังนะครับ ล้อแน่นๆนะครับ สภาพถือว่าสวยพี่เปิ้ลครับ เปิดเครื่องให้หน่อยครับ ดูไอหน่อย เครื่องเดิมๆนะครับ อันนี้ต้องเน้นย้ำว่ารถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ สวยมากๆนะครับกริบๆเลย เป๊ะครับ เป๊ะครับ คันนี้ 340,000นะครับ ใครไวนะครับ ใครได้รีบเลยนะครับสำหรับคันนี้สภาพผมถือว่า 95% รถสวยมากนะครับ ราคาเพียง 340,000 บาท 36 SP นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย เครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ขอบคุณครับ